ครับนะวันนี้ผมจะแบ่งปันเรื่องความจงรักภักดี
Today, I will be sharing about loyal love.
นะครับสุภาษิตบทที่3ข้อ3ว่าอย่าให้ความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ทอดทิ้งเจ้าจงพันมันไว้รอบคอของเจ้าจงเขียนมันไว้บนแผ่นจารึกแห่งหัวใจของเจ้า
In the Bible, the books of Proverbs 3:3, let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck, write them on the tablets of your heart.
แน่นอนวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องความจงรักภักดีนะครับแต่ตรงนี้จะพูดถึงมีคำอยู่สองคำคือความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์
So in today's, I would like to emphasize on the royalties and faithfulness.
ความซื่อสัตย์เป็นรากศัพท์คำเดียวกับความเชื่อครับ
Actually, the faithfulness is the roots of the faith.
แต่ตรงนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าเราเชื่อพระเจ้ายังไงแต่หมายถึงว่าพระเจ้าไว้ใจเราได้ไหมเชื่อถือเราได้ไหม
It's not like we have faith, but it's like how God really trusts us.
ครับในโลกปัจจุบันนี้ทุกวันนี้ครับนะมีแต่ความวุ่นวายเพราะขาดความจงรักภักดีครับ
So in today's world, there is many chaos because of lack of loyalty.
คนมากมายต้องการคำว่าเพื่อนมากขึ้นกว่าเดิม
So most of people would like to have.
เราทุกคนต่างต้องการเพื่อนซี้
So everyone wants a close friends.
บางคนก็บอกว่าพาเพื่อนซี้ไปกำจัดขนได้ลดครึ่งหนึ่ง
So you may ask your close friend to have
ตอนนี้กำลังฮอตอยู่นะครับ
like a lace, that armpit laser.
แต่คำว่าเพื่อนซี้ในที่นี้มันต้องอาศัยระยะเวลาและคุณภาพการลงลึกในความสัมพันธ์ครับ
So in order to have close friends, you need the deep relations.
แน่นอนวันนี้นะหลายคนอาจจะมาคริสตจักรไม่ได้อาจจะอยู่ห่างไกลคริสตจักรเรากำลังนมัสการออนไลน์อยู่ในกลุ่ม
So some people may not have a chance to come to church, but you can join like online service.
แต่ถึงเวลาหนึ่งเมื่อท่านอยากจะเพิ่มความจงรักภักดีของท่านท่านต้องเข้ามาใกล้ชิดลึกซึ้งขึ้นในคนของพระเจ้าครับ
So if you want to have the deep loyalty, you have to get involved with people.
หลายครั้งความจงรักภักดีนั้นใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
So loyalty needs time to prove.
การลงลึกในความสัมพันธ์เป็นเครื่องพิสูจน์
It's like you have to go deeper in relationship.
คุณภาพความจริงจังจริงใจตั้งใจอดทนเป็นเครื่องพิสูจน์
It's like you need the quality of to have fellowship.
ใช้เวลาอย่างสม่ำเสมอเรื่อยๆนานๆ
Like constant time with fellowship.
ใครเชื่อพระเจ้ามาเกิน10 ปีบ้างครับ
So whoever believed God's like more than 10 years,
โอ้ แสดงท่านเชื่อพระเจ้านานมาก
you like quite a long time.
แต่เชื่อว่าความจงรักภักดีของท่านก็สูงขึ้นด้วยไหมครับ
So I believe like your loyalty should be lift up.
ความจงรักภักดีแลกมาด้วยความอดทนและการเชื่อฟังที่สูงขึ้นครับ
So loyalty can be exchanged to.
ครับคนทุกวันนี้ชอบทำตัวอิสระ
So most of people now, they like indulgence.
ทำตามใจตัวเอง
They like to do whatever they like.
ไม่ชอบผูกพันกับใคร
Do not like to bond with anyone.
หลายคนเลือกที่บอกว่าชีวิตของคู่เขาคือ one night stand
So some people might have one night stand.
แต่นั้นไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งครับ
It's not like deep relationship.
เพราะไม่ได้ขึ้นกับใคร
It's not depend on anyone.
ไม่ยินดีดูแลใคร
They don't like to take care of anyone.
ไม่อยากอยู่ภายใต้ใคร
You don't want to be under anyone.
ชีวิตใครชีวิตมัน
It's like I don't care like other people's life.
คนเหล่านี้ก็สำเร็จด้วยตัวเองไง
Like they tend to achieve by themselves.
บอกชีวิตฉันไม่ต้องพึ่งใคร
They like to, I can do by myself.
ไม่ต้องยุ่งกับใครเราอยู่ได้คนเดียว
I can be alone.
ผิดต่อพระประสงค์พระเจ้าครับ
This is against God's will.
หลายคนย้ายบริษัทได้เพราะแค่เรื่องเงินเดือนเพิ่มขึ้น
People might tend to move to another company so because of salary.
หลายคนทิ้งคู่ครองได้เพราะมีเห็นว่ามีผู้ชายหรือผู้หญิงอีกคนที่ดีกว่า
So you might leave your partner because you meet someone's better.
บางคนยอมย้ายกลุ่มได้เพราะว่ามีบางคนในกลุ่มนั้นทำเราไม่พอใจ
So you might move to another group because someone's upset you.
ทิ้งใครบางคนได้ถ้าหมดประโยชน์กับเราแล้ว
You might leave someone because they don't benefit you,
รวมถึงการนินทาใส่ร้ายการฆาตกรรมด้วย
including like slander and murder.
เป็นการตอบสนองเนื้อหนังครับ
This like you meet your fresh.
วันนี้คนที่ไม่ยินดีจงรักภักดีนั้นไม่สามารถมีผลกับใครได้เลยครับ
So people who disloyalty cannot affect anyone.
และ ไม่สามารถรับสิ่งดีจากคนอื่นได้ด้วย
You cannot receive any good things from others.
ทุกคนที่เวลาเปลี่ยนงานย้ายคริสตจักรหรืออยากจะหย่าร้าง
So people want to move the company or get divorced.
มักจะอ้างว่าพระเจ้าทรงนำ
So you might use the words like God's calling or leading.
แต่อาจจะเป็นเนื้อหนังก็ได้ครับ
It might be a carnal mindset.
เอาแต่ใจตัวเอง
You just want to have like self.
คนที่ชอบเปลี่ยนงานบ่อยๆ
People tend to change job often.
เปลี่ยนโบสถ์บ่อยๆ
Move to church
เพราะอะไรครับไม่อยากผูกพันกับใครไงครับ
frequently. You don't want to bond to anyone.
ไม่ค่อยมาโบสถ์ไม่สังกัดแคร์ไหนสักแคร์เป็นคนล่องลอย
It's like you don't really.
เหมือนต้นไม้ที่เปลี่ยนแปลงปลูกต้นไม้บ่อยๆ
It's the pictures of like you uprooted tree.
เปลี่ยนกระถางบ่อยๆสุดท้ายมันตายแน่มันจะโตได้ยังไงครับใช่ไหมครับพี่น้อง
You might change the pot. Say it, yeah, it cannot grow well.
เหมือนปลาเปลี่ยนตู้ปลาบ่อยๆ
Similar like you change water in fish tank.
ผมเคยเปลี่ยนตู้ปลาทุกวันเลยปลาตาย
I used to do that. So
เพราะอยากดูแลมันเป็นพิเศษ
the fish dying.
แต่มันตายครับ
At the end, the fish dying.
เพราะเราก็เลยไม่สามารถจะไปถึงการทรงเรียกได้ไงครับ
We cannot meet to God's calling in our life.
บางคนอายุความเชื่อสั้นกว่ายุงซะอีก
Some people like that believe in Christ is shorter than mosquito life circle.
ไม่อดทนไม่มีความจงรักภักดี
You are impatient and you don't have loyalty.
อาจารย์เขาบอกว่าคนที่จะมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยบัพติศมาคราวที่แล้วอ่ะ สัปดาห์หน้าต้องมาโบสถ์นะ
So like last week we have a water baptism.
ไม่มาโบสถ์เรียกว่าตบัดสัตว์
Some Pastor Kevin encouraged you to come to church.
พี่น้องพระเจ้าอยากให้เรามีความจงรักภักดีครับ
God really wants us to have loyalty in Him.
ที่ผ่านมาผมรู้ว่าผมมีความสามารถที่จำกัดนะครับแต่โดยพระคุณพระเจ้าเห็นการดูแลของพระเจ้าพระคุณพระองค์ดูแลชีวิตครอบครัวผมและตัวผม
So I know I have limitations, but in God's hands, I have very good thing from God, including my family.
ผมมีความสุขมากในทุกวันนี้
I have very happy now.
แล้วก่อนผมอาจารย์ราชนกนะไม่มีเงินเก็บเลย
So when I meet Ajahn Ratchanok, I don't have a saving.
แล้วต้องไปยืมเงินแม่
I have to borrow my mom,
ภรรยา
some mother-in-law,
มาหมุนธุรกิจตลอด
to run the business.
จนถ้าผมพูดง่ายๆครับผมเผลอพูดสิ่งที่มันไม่ดีเลย
I also like I said something not nice.
ภรรยา ผม กับผมเนี่ยเกือบจะหลุดปากคำว่าพูดคำว่าบัดซบแล้ว ชีวิตมันแย่มาก
So my life was not that good.
วันนี้นะครับแต่สิ่งที่ผมรู้อย่างว่าแน่นอนพระเจ้าทำให้เราได้รับพระคุณของพระองค์อย่างล้นไหล
I know that God can let us to have the fullness of His mercy.
เมื่ออาจารย์เปาโลนะครับนำคริสตจักรด้วยความขยันขันแข็งมาก
Also, Apostle Paul also lead the church with the fullness.
ตอนที่ผมมาที่โบสถ์ไฟครั้งแรกนะครับผมมีความรู้สึกขัดขืนต่ออาจารย์คมเอกอาจารย์หน่อยมาก
First I join the fire of God, I mean the church, I feel like I have a defense to Pastor Calvin and Pastor Esther.
ผมมาจากโบสถ์พระวิญญาณนะครับ
I also come from the church.
แต่หัวผมเต็มไปด้วยกลยุทธ์เต็มไปหมดเลย
So my mind is full of strategy.
อาจารย์บอกว่าตามพระวิญญาณพี่บิ๊ก
So Pastor Kevin
แต่ก่อนผมยังเป็นพี่บิ๊กอยู่ยังไม่ใช่อาจารย์บิ๊กนะยังเป็นพี่บิ๊กอยู่
encouraged me to flow with the Spirit.
ผมถามในใจทำไมต้องพระวิญญาณขนาดนั้น
So I asked why I have to follow the Holy Spirit.
จริงๆแต่ก่อนผมเป็นคนนิสัยไม่ดีก่อนมาเชื่อพระเจ้านะครับ
I was not that good before I believed in Christ.
ผมเป็นคนที่ตัดทุกความสัมพันธ์ทิ้งหมด
I just leave any relationship.
ก่อนเชื่อพระเจ้าผมเคยจะทิ้งแม่ผมด้วยซ้ำไป
Before I believe in Christ, I also
พอรู้สึกว่าแม่ไม่รักผม
want to leave my mom because
แต่ผมเข้าใจผิดครับ
I did not understand the love of mom.
ตัดเพื่อนออกทุกคนเพราะรู้สึกว่าเพื่อนไม่จริงใจ
I leave also my friends.
จนผมต้องเดินไปกินข้าวคนเดียวดูหนังคนเดียว
So I end up like didn't have anyone.
แต่พอมาเชื่อพระเจ้าพระเจ้ารื้อฟื้นนิสัยภายในพาแม่มาเชื่อพาเพื่อนมาเชื่อครับ
So when I believe in Christ, I'm the ones who brings my family to know Christ and also my friends.
สิ่งหนึ่งที่รู้สึกเลยว่าเวลาพระเจ้าจะอวยพรชีวิตเราทั้งหลายเนี่ยมาจากการที่เราปลูกพระเจ้ารดน้ำพระเจ้าทำให้โตครับ
So one thing that we can really grow in Christ, we kind of God's the one who water and make it grow.
มาถึงวันนี้ผมเชื่อพระเจ้ามา30 ปีแล้วครับ
So I've been in a Christian life for 30 years.
ผมเป็นสมาชิกของคริสตจักรแค่3คริสตจักรเองพี่น้อง
I was a member of church, like only 3 churches.
คริสตจักรแรกเนี่ยอยู่มา14 ปี
So the first one I was there for 14 years.
คริสตจักรที่2อยู่มา11 ปี
The second one was 11 years.
คริสตจักรนี้ผมมาตั้งแต่แรกๆอะนะผมอยู่มา5 ปี
So next one was almost 5 years.
ผมเป็นคนนิสัยไม่ดีอย่างนี้ตะกี้นะครับผมเป็นคนนิสัยไม่ดีแต่ก่อน
I was not that good before.
แต่วันที่ผมรับเชื่อพระเจ้าผมเดินไปที่หน้าเวทีแล้วผมน้ำตาไหล
So when I <clears throat> convert to Christ, I walk into the front.
เพราะผมสัมผัสได้ว่าพระเยซูเป็นคนเดียวนั้นที่มาตายไถ่บาปเพื่อผม
So I realized that the Jesus Christ who died for me.
หัวใจที่แข็งกระด้างที่ไม่ยอมให้อภัยคนเกลียดแม่ไม่ให้อะไรเพื่อนน้ำตามันไหลครับ
So I have a hit hardened heart, but
และเวลานั้น ความรักก็
I cry out.
เริ่มไหลเข้าสู่จิตใจผม
So the love of God flowed out to my heart.
ความจงรักภักดีก็เริ่มปลูกเข้าอยู่ในหัวใจของผม
So royalty grows in my heart.
ผมไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนคริสตจักรบ่อยๆ
I'm not that kind of person who moves churches frequently.
และผมรู้เลยว่าพระเจ้าอวยพรผมเพราะว่ามาจากความจงรักภักดีครับ
I know that God blessed me because of the royalty to Him.
ที่มันเป็นเรื่องง่ายๆมากเลยแต่หลายคนทิ้งมันไป
So actually it's simple, but people leave God because of this.
ผมเปลี่ยนคริสตจักรไม่ใช่คริสตจักรเดิมไม่ดีนะครับสอนผมดีตลอด
So actually I moved to another church. It's not because of that church was good.
คริสตจักรแรกมีเหตุผู้นำผมบอกว่าแล้วแต่บิ๊กเลยจะไปอยู่ไหน
There was a reason like the leader asked me like, where should I move to?
คริสตจักรที่สองก่อนผมมาเจออาจารย์คมเอก
The second church I met Pastor Kevin.
ผมมาว่าเพราะผมรู้ความจริงเรื่องไฟพระเจ้าครับ
I joined here because I knew the truth of the fire of God.
ชีวิตผมจะแย่อยู่แล้ว
Actually, my life was very good.
แต่ผมผูกพันตัวทุกคริสตจักรที่ผ่านมาผมผูกพันตัวตลอด
So every church I enjoy, I really commit myself to that church.
ผมมีกลุ่มอย่างนี้ครับไม่ว่าก็กลุ่มใหญ่หรือกลุ่มเล็ก
Even it's not like big or small group,
ผมก็รับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่
I really serve the Lord the fullest.
และผมอยู่ด้วยความจงรักภักดี
I really have loyalty to that church.
จนกระทั่งผมได้เจอคู่ครอง
Until I missed the partner.
ผมรู้จักอาจารย์รัชนกเนี่ย11 ปีนะครับ
I know Asan Rachana for
แล้วพระเจ้าทำงานในใจ
11 years. So
ให้ปิ๊งผู้หญิงคนนี้
God really worked in my heart.
แล้วก่อนขัดเคืองใจกันตลอด
I feel like I don't really have like get along well with her.
แล้วเกิด ปิ๊งปีเดียวแต่งงานได้เลย
Actually, only 1 year and then we got married.
พี่น้องคนที่กำลังหาคู่ครองอยู่พี่น้องอย่าไปไหน อยู่ไปเรื่อยๆด้วยความจงรักภักดีไหมครับ
So whoever wants to have a partner, you got to submit.
แล้วท่านจะได้นามสกุลใหม่
You will have a new surname.
ตะกี้คุณไบอันไม่ใช่นามสกุลปกตินะ
Like Brother Brian,
คุณไบอันนามสกุลของน้องคาร่า
Brother by Brian's
พี่น้องเราจะมีเป็นของของเราไหมครับ
the same surname as Teacher Carla.
วันนี้ปีแรกที่ผมไปค่ายนะครับผมนะครับอันนี้ผมต้องขอยกตัวอย่างชีวิตตัวเองนะเพราะผมรู้สึกว่า ผมคงไม่ได้อวดตัวเองหรอกแต่ผมรู้สึกว่าประทับใจพระคุณพระเจ้าจริง
I want to give the examples of my life that God really have mercy on me.
ในค่ายปีแรกเขาบอกว่าให้กระดาษรูปหัวใจมาแล้วให้เราเขียนสองฝั่งที่เหมือนกันแล้วเก็บไว้ที่ตัวเราแล้วก็ให้คริสตจักร
So in church camps, I wrote a note in a heart-shaped paper.
ผมเขียนพระเจ้าบอกว่าขอพระเจ้าให้ชีวิตของผมเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างพระนิเวศของเจ้าทั้งฝ่ายอาคารและฝ่ายวิญญาณ
The note that I wrote is, may God bless me to be a builder of the house of God, both spiritually and physically.
ในคริสตจักรทุกกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่กลุ่มโตอะไรก็ตามนะผมรับใช้เต็มที่ครับ
So whether the church is big or small, I really serve God with the fullest.
และผมก็เติบโตขึ้นในความจงรักภักดี
And I grow in royalty.
ไม่ว่าผู้นำจะสไตล์ไหนของประธานแบบไหนผม submit เต็มที่ครับ
So whatever the kind of leaders, I really submit to them.
แม้ผมจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดก็ตาม
Even though I did not understand
แต่เชื่อฟังไว้ก่อนบอกคนข้างว่าเชื่อฟังไว้ก่อน
for. So I just trust in them, believe in them.
หลังจากนั้นผมจบวิศวกรมาผมไปเป็นเซลล์ขายนะครับนะปรากฏว่าไม่พ้นโปร
So after I graduated from engineering, I applied for a salesman, but I did not
ผมนั่งคลุกอยู่กับการถอดแบบวิศวกร
pass. So I cannot enjoy doing other stuff like creative design.
หัวหน้า ผมก็เรียกผมไปคุยน้องไม่พ้นโปรนะแต่พี่ว่าน้องน่าจะไปออกแบบ
So my boss asked me and talk about this like, you did not pass probation, but you should do something else like a designer position.
ผมทำงานแต่ละที่นะจะเกี่ยวกับอาคารตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ออกแบบ consult คุมงานทำงานเป็นตัวแทนของ owner ด้วย
So whatever I do for jobs, I will involve with the constructions work.
ทั้งตอนนี้ผมได้เป็นเจ้าของบริษัท2บริษัทแล้วนะครับ
So Now I have two companies of my own
ที่เกี่ยวกับงานออกแบบคุมงาน
related to design and construction.
ตะกี้นั่งคุยกับอาจารย์รัชนกว่าถ้าพระเจ้าอนุญาตให้เกิดบริษัทที่3ผมจะตั้งชื่อโอลาฟเอนเตอร์ไพรส์
Oh, if God really allowed me to have the third company, I will name it.
แปลว่าขยายพันเท่าหมื่นเท่า โอลาฟเอนเตอร์ไพรส์โอลาฟ
Oh, I would name the company Olaf Company.
และพระเจ้าก็พาผมให้ผมได้สร้างคริสตจักรมา2แห่งแล้วพี่น้อง
But God really led me to have a part of building two churches.
คริสตจักรที่เรากำลังจะสร้างแห่งที่3อาจารย์เอกก็มีพระคุณให้ผมได้อยู่ในคณะกรรมการด้วย
So for a new church will be the third place that Pastor Kevin has graciously allowed me to be on board.
หลาย คนบอกผมโชคดี
Or many people say that I'm lucky.
ผมบอกไม่ใช่โชคดีครับเพราะความจงรักภักดีครับ
But actually, I would say that I'm not lucky, but because of loyalty.
ถ้าวันนี้ท่านไม่มีความจงรักภักดีพระเจ้าจะนำชีวิตท่านได้อย่างไร
So if you don't have a loyalty, how God really lead the person?
พระเจ้าเป็นต้นแบบของความจงรักภักดีครับ
God really a perfect model of loyalty.
พระเจ้าจงรักภักดีกับเรา
It's because God has loyalty to us.
เพื่อเป็นต้นแบบเพื่อเราจะไปจงรักภักดีกับคนอื่นด้วยเอเมนไหมครับ
To be a very perfect model so we can have loyalty to others.
แต่น้ำหนักกับมนุษย์อาจจะไม่เท่ากัน
So may have the width of humans and God.
จริงความหมายของความจงรักภักดีนี้มีมากมายเลย
Actually, like the definitions of loyalty is to have different variation.
อาจจะแปลแล้วเหมือนเอาทุกการกระทำมารวมกันครับ
But actually, it's about the action.
สุภาษิตบทที่3ข้อ3ว่าอย่าให้ความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ทอดทิ้งเจ้าจงพันมันไว้ที่คอของเจ้าจงเขียนมันไว้บนแผ่นจารึกแห่งหัวใจของเจ้า
In Proverbs 3:3, let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck, write them on the tablet of your heart.
ความจงรักภักดีนะครับมาจากรากศัพท์ภาษาฮีบรูว่าเคเซสครับ
So it's the Hebrew language is kesed.
แปลว่าความรักความกตัญญูความทำดีต่อกันความโปรดปรานความเมตตาความสงสาร
It's about love, gratitude, good deed, favor, and kindness and compassion.
เคเซสเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องแสดงออกทั้งแนวตั้งและแนวนอนครับคือพระเจ้ากับมนุษย์
Cases will be both vertical and horizontal.
พูดง่ายๆว่าถ้าพูดแบบว่า general ความหมายคือว่าเคเซสหมายถึงการกระทำที่แสดงความภักดีต่อความสัมพันธ์นั้นเพื่อรักษาปกป้องและทำให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น
It can be translated to preserve, protect, and make it flourish.
ผมจะแปลความหมายให้ท่านทราบนะเพื่อท่านจะรู้ว่าเวลาท่านมีความจงรักภักดีท่านต้องมีองค์ประกอบเหล่านี้ครับ
So I would like to give you more example
ที่เป็นการกระทำครับ
so in terms of actions.
ประการแรกครับการดูแลรักษาความเป็นอยู่ของชีวิตบนโลก
So the first one is maintaining the stability of creations that sustain life.
สดุดี36ข้อ5ถึง6บอกว่าความรักมั่นคงนั้นพระองค์ทรงช่วยทั้งมนุษย์และสัตว์ให้รอดครับ
So in Psalm 36, 5 to 6, your love, Lord, reaches to the heaven, your faithfulness to the skies, your righteousness is like the highest mountain, your justice is like the great deep.
ตะกี้ตอนที่เราสรรเสริญพระเจ้านะครับคุณคาร่าขึ้นมาร้องเพลงใช่ไหมครับบอกว่าขอให้ทุกสิ่งที่มีลมหายใจสรรเสริญพระเจ้าเอเมนไหมครับ
So just now that Teacher Carla's leading the worship, we sing about this, like how to praise the Lord.
แน่นอนทุกวันนี้มีความชั่วร้ายและมารซาตานครอบครองอยู่ก็จริงแต่พระเจ้าทรงควบคุมทุกสิ่งอยู่ให้ทุกคนได้รับสิ่งดีครับ
So even though nowadays we know like lots of bad things happening, but
แต่ยิ่งกว่านั้นถ้าท่านจะรับสิ่งดีเพิ่มพูนขึ้นท่านต้องมาเชื่อวางใจพระเยซูคริสต์เอเมนไหมครับ
so how you receive the good thing, you have to believe in Christ.
ประการที่2การให้อภัยครับ
The second one is forgive the sins.
สดุดี103ข้อ3ถึง4บอกว่าผู้ทรงให้อภัยความชั่วทั้งสิ้นของข้าพเจ้าผู้ทรงไถ่ชีวิตของเจ้าจากหลุมมรณาผู้ทรงสวมความรักมั่นคงก็คือเคเซสนั่นเอง
So in Psalm 103, 3, 4, who forgives all your sin, heals all your diseases, who redeems your life from the pit and crowd you love and compassion. That is also talk to Kesed.
เพราะพระเจ้าจงรักภักดีกับเราพระเจ้าเลยให้อภัยความผิดบาปของเราครับ
God's his loyalty to us, that's why he redeemed us.
มัทธิวบทที่5ข้อ22 23ถึง24บอกว่าเมื่อมีเหตุขัดข้องข้อหนึ่งข้อใดกับเพื่อนของท่านจงกลับไปคืนดีกับพี่น้องผู้นั้นเสียก่อน ที่จะมาถวายเครื่องบูชา
In Matthew 5:23 to 24, therefore, if you are offering your gifts at the altar, and remember that your brother and sister has something against you, leave your gifts there in front of the altar. First go and be reconciled to them, then comes and after your gift.
วันนั้นที่ผมสัมผัสพระเยซูตายที่กางเขนวันแรกที่ผมเชื่อพระเจ้าผมน้ำตาไหลแล้วผมกลับไปคืนดีกับเพื่อนครับ
So the first day that I really was touched by God, I really go and
ผมไปรื้อฟื้นความสัมพันธ์ใหม่
really reconcile with my friends.
ผมไปขอโทษกับแม่ผม
I also go and ask for forgiveness to my mom.
ถึงได้คืนความสัมพันธ์ที่ดีกลับคืนมา
That's why this can bring good relationship in the family.
วันนี้เราต้องเป็นคนหนึ่งที่ยินดีไปคืนดีความสัมพันธ์เอเมนไหมครับ
We should be willing to go back to get the new relationship.
เราต้องให้อภัยคน
We have to forgive people who hurt us.
ไม่ใช่แค่ลึกขึ้นในความสัมพันธ์กับพระเจ้าเท่านั้น
It's not only you have deep relationship with God.
แต่ท่านต้องลึกขึ้นในความสัมพันธ์กับชุมชนกับเพื่อนท่านด้วย
You have to go deeper to your friends and your community.
หลายคนความสัมพันธ์ของท่านเป็นของความสัมพันธ์ราคาถูกครับ
So many people, they got like cheap relationship,
เปราะบางมากครับ
very fragile.
แตะไม่ได้เลยครับ
Anyone can touch.
พูดอะไรให้หงุดหงิดหน่อยไม่ให้อภัยครับขัดเคืองใจ
So you get frustrated with people who does do something to you.
ไม่อยาก อยู่กับคนคนนี้อีกแล้ว
You might not to be with that person.
อยาก จะย้ายกลุ่ม
You might want to move group.
อยากจะย้ายโบสถ์
You want to move church.
พี่น้องครับความสัมพันธ์ของท่านเป็นของราคาถูกครับ
Church, you know that the relationship is very cheap.
แน่นอนแต่ว่าคนที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีนะเกิดความขุ่นเคืองท่านก็ต้องปรับปรุงนิสัยท่านด้วยนะครับ
So if that someone really not nice to you because of yourself not very good, you have to improve yourself.
ประการที่3การกระทำดีให้ครับ
So next one is good doing good
มันมากกว่าแค่รักษาความเป็นอยู่แต่ชีวิตของท่านต้องจำเริญขึ้นด้วย
thing. It's not your life should be like flourish or prosper.
วันนี้ใครสัมผัสได้ว่าวันที่ท่านมารู้จักพระเจ้าชีวิตท่านดีขึ้นบ้างครับยกมือขึ้นครับ
So anyone else here who really know God, your life is better now.
นะครับตะกี้มีคนนะครับเป็นคำพยานดีมากเลยครับเป็น messenger อยู่ดีพระเจ้ายกชูให้เป็นพนักงานขับรถของผู้บริหาร
So one of the good testimony, like you used to be like messenger and then
จากต่ำสุดสู่สูงสุดครับ
God really lived to driver of the
คำพยานเราไม่มีเฟกนะครับ
one of <laughs> the board.
บางคำพยานมีรถบรรทุกวิ่งตัดวิ่ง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 ได้ยินเสียงรถบรรทุกด้วย
So
บางคำพยานได้ยินเสียงรถบรรทุกผ่านหน้าบ้านด้วย
even like some of testimony when you record some of the trucks like past your house.
บางคำพยานมีไก่ขันด้วย
So this so real. Just when you record your testimony,
ตะกี้คำพยานไก่ขันบอกว่าปลูกผักอยู่ดีๆได้ไปส่งอะไรนะร้านอาหารบิ๊กใหญ่ในประเทศไทยแล้วตอนนี้ปลดหนี้ปลดสินได้
So like God really blessed that person like to go out of debt because of you have God blessing.
เอเมนเราต้องเป็นเหมือนพระเจ้าเอเมนไหมครับ พระเจ้าทำดีกับเราชีวิตเราดีขึ้นเราต้องทำดีกับคนอื่นด้วย
So whenever God really bless you, you have to do good things to others.
ลาย ล้อมรอบตัวท่านต้องดีขึ้น ลายล้อมคนที่ลายล้อมรอบตัวท่านต้องดีขึ้น
Okay. So those who allow you supposed to be better too.
ผมบอกอาจารย์รัชนกเลยพนักงานในบริษัทเนี่ยต้องปลดหนี้ปลดสิน
So I also talked to Ajahn Ratchanok that all the staffs in our company.
หา ทางจะทำไงให้ปลดหนี้ปลดสินได้ทุกคน
So they should be debt free.
เขาเป็นหนี้ก่อนมาเจอผมนะครับ
Actually, they might face difficult, like financial difficulty.
พี่น้องมาเจอเราเขาต้องได้รับการเสริมกำลัง
So we are here, God will really strengthen us.
ชีวิตเขาต้องทำสิ่งที่ถูกต้องมากขึ้น
They should do good things.
เพราะฉะนั้นการทำดีต่อกันเนี่ยคือการเตือนสติด้วยนะครับ
They're actually doing good with others. You can be remind yourself.
ปล่อยให้ พี่น้องลงเหวไม่ได้
You cannot leave like your friends, brother, sister to go down.
ชีวิตต้อง ถูกพัฒนามากขึ้นเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้น
We should be like the lives of
และฉายแสงไปหาคนไม่เชื่อพระเจ้ามากขึ้นด้วยไหมครับ
like Christ's light. We need to shine the light of God to others.
นี่ไงถึงเรียกว่าทำดีต่อกันไง
This is called like doing good to others.
สดุดี103ข้อ5ถึง8ว่าผู้ทรงให้เจ้าอิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตของเจ้าวัยหนุ่มของเจ้าจึงกลับคืนมาใหม่อย่างวัยนกอินทรี
In Psalm 103, 5 to 8, who satisfy your desire with good things so that your youth is renewed like eagle.
เวลาพี่น้องร้องเพลงพระองค์ทรงดีตลอดเวลาพี่น้องนึกถึงอะไร
When you sing us like worship song like God is good all the time, what do you think of?
และหลายคนก็น้ำตาไหลออกมา
So some people might cry out
พอพระเจ้ายกชูชีวิตของท่านขึ้นได้ไหมครับ
because God's goodness in your life.
เอเมนนะครับนะ
Amen.
ประการที่4การปกป้องครับ
And next one is protection.
บทเพลงข้ามควรบทที่3ข้อ55ถึง58ข้าพระองค์ร้องออกพระนามของพระองค์คำร้องขอการบรรเทาของข้าพระองค์พระองค์ตรัสว่าอย่ากลัวเลย เพราะพระองค์ทรงอยู่ฝ่ายข้าพระองค์ในการสู้คดีพระองค์ทรงไถ่ชีวิตของข้าพระองค์
So in Lamentations 3:55 to 50, it to talk about like we will sing the name of the Lord and will be faithful, listen to Him.
โรมบทที่8ข้อ3บอกว่าเช่นนี้แหละเราจะว่าอย่างไรถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครเราจะต่อสู้เราได้
In Romans 8:31, what then shall we say in response to these things? If God is for us, who can be against us?
พระเจ้า รักเราเสมอปกป้องเราเสมอเอเมนไหมครับ
God always love you and protect you.
ประการที่5ไม่ทำร้ายกันแม้ด้วยการกระทำหรือคำพูดครับ
The fifth one is do not harm anyone with actions and words.
พระยาเวทรงประสงค์อะไรจากเจ้านอกจากให้ทำความยุติธรรมและให้ความรักเมตตาและให้ดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าของเจ้าด้วยความถ่อมใจ
In Micah 6:8,
มีคาบทที่6ข้อ8พูดไว้ว่าให้ทำความยุติธรรมก็คือพูดง่ายว่าไม่ทำร้ายกันครับทำสิ่งที่ถูกต้อง ทั้งการกระทำและคำพูด
So actually it's like you have to do good thing with actions and words.
พระเจ้าพูดกับเปาโลระหว่างเดินทางไปข่มเหง christian ว่าเจ้าข่มเหงเราทำไม
God also talked to Apostle Paul, like, why you persecute me?
วันนี้ถ้าเราใส่ร้ายกันทำร้ายกันเรากำลังข่มเหงและเรากำลังทำร้ายกันครับ
So if you are really do bad things to other people, you are persecuting someone.
เพราะฉะนั้นเราจะไม่เป็น christian ที่ชอบโจมตีคนอื่นเองไหมครับ
You shouldn't be like someone who really
ประการที่6